การมองชีวิตของคนอื่น และมาเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเราเอง หลายคนที่มักจะมองว่า ฉันมีตั้งเท่านี้ แต่บางคนมองว่าทำไมฉันมีแค่นี้ เป็นความรู้สึกที่ต่างกันเยอะเลย สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะ เขาคงจะรู้สึกว่าฉันมีตั้งสองขานะ แต่สำหรับบางคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมเขามีแค่สองขาเอง ความรู้สึกของเราทุกคนก็เช่นเดียวกันนะโยม ถ้าหากว่าเราได้มองและเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมเขารวยกว่าเรา ทำไมเขามีตั้งเท่านั้น ทำไมเขาสวยตั้งเท่านั้น ทำไมเขามีอะไรหลายอย่างที่ดูเจริญกว่าเราตั้งเท่านั้น แต่หลายคนกลับมองว่าโชคดีนะ ฉันยังมีอยู่ตั้งสิบบาท คนอื่นมีสามบาทห้าบาทเยอะแยะ โชคดีนะ ที่ฉันมีหนึ่งบาท บางคนติดลบด้วยซ้ำ ความรู้สึกในการที่ว่าตั้งความคิดของตนไว้ ว่ามองในแง่ดีจากสิ่งที่เรามี เมื่อเรามีอยู่สิบบาท เดี๋ยวเราจะพัฒนาให้ขึ้นไปสิบ ยี่สิบ สามสิบ ไปเรื่อยๆให้ได้ แต่เราจะต้องเริ่มคิดดีก่อนเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ จะได้ไม่เกิดการท้อใจ ชีวิตอื่นเขาไม่มีขาเลยก็มี ถ้าหากว่าเราทุกท่านร่วมกันพัฒนาชีวิต ด้วยการคิดในแง่ดีในสิ่งที่เรามีชีวิตก็เจริญได้ง่าย